ระหว่างนั้นเองทางด้านของสนามกอล์ฟนะครับก็ได้มีตัวแทนของสนามกอล์ฟมายืนสังเกตการอยู่ภายในรั้วของสนามกอล์ฟเหมือนกันอยู่ภายในถนนเนี่ยนะฮะของสนามกอล์ฟและก็มีทั้งทีมทนายความแล้วก็ตัวแทนอย่างคุณคารมพลพรกลางก็มาด้วยอันนี้ทนายความของสนามกอล์ฟ และมีการอธิบายเหตุผลตอบโต้กันในประเด็นที่ผมว่าเป็นข้อเท็จจริงและพี่น้องประชาชนน่าจะได้ประโยชน์ วันนี้ก็เลยให้ทีมงานนะฮะได้เอาสิ่งที่คุณธนดลลงมาวันนี้นะฮะคุณธนดลลงมาวันนี้มีเหตุผลอะไรจะไปดูอย่างไรและทางทนายความตอบโต้ชี้แจงในสิ่งที่คุณธนดล
ต้องตาม เขตของ
ฝากคำถามผ่านสื่อมวลชนมาและทางสนามกอล์ฟ
เนี่ย
มีที่มาที่ไปในดำเนินการทำธุรกิจตรงนี้อย่างไรเดี๋ยวลองไปฟังนะฮะ
ยึดถืออะไรเป็นหลักก็คือโฉนดที่เอกสารสิทธิ์ของทางสนามกอล์ฟแห่งนี้เนี่ยก็มาจากกลุ่มบริษัทที่มาร่วม
เอาช็อตแรกก่อนคำถามแรกก่อนระหว่างคุณธนดล กับทนายความชนินทร์นะฮะเชิญครับ
นะครับเน้นนะครับสนามกอล์ฟของคุณอนุทินมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายที่ดินนะครับแต่อยู่ในเขตของสปก.โดยที่เราจะต้องตรวจสอบว่าโฉนดที่ออกเนี่ยได้เอกสารมาจากไหน
เรามาเพื่อที่จะลงทุนทำธุรกิจแล้วเรายึดถืออะไรเป็นหลักก็คือโฉนดที่ดินเอกสารสิทธิ์ของทางสนามกอล์ฟแห่งนี้เนี่ยก็มาจากกลุ่มบริษัทที่มาร่วมทุนการลงทุนของนักลงทุนวันนี้เนี่ยเขาเชื่อมั่นอะไรเชื่อมั่นในระบบราชการคุณนึกถึงภาพสิว่าทุกคนมาลงทุนกันเป็นร้อยเป็นพันล้านเนี่ยวันนี้เขาต้องอาศัยเอกสารสิทธิ์เพื่อไปดำเนินการในเรื่องของแหล่งสนับสนุนเงินทุนด้วยนะ
ประเด็นแรกเห็นตรงกัน คุณธนดลบอกว่าวันนี้ที่ลงมาชัดเจนนะตอนนี้ ทางด้านของสนามกอล์ฟนะครับมีเอกสารก็คือโฉนดที่ดินถูกต้องมีเอกสารมายืนยันนะครับเท่านี้ก่อนฝั่งคุณธนดลฝั่งของทนายความก็ยืนยันว่า
เอกสารสิทธิ์
เราทำธุรกิจเพราะว่าเป็นทนายความของสนามกอล์ฟก่อนที่จะมาทำธุรกิจลงทุนก็จะมีการเอาโฉนดที่ดินเอาเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดมาดูถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เชื่อตามหน่วยงานราชการที่ออกเอกสารสิทธิ์ให้นี่ในสองฝั่งนะฮะท่านผู้ชมให้ฟังดูไปดูประเด็นที่2ที่คุณธนดลลงในรายละเอียดแล้วการได้มาซึ่งโฉนดนั้นเนี่ยมันมีที่มาก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรลองฟังดูครับ
การที่หน่วยงานภาครัฐทะเลาะกันเองเนี่ยแล้วก็หาข้อชัดเจนไม่ได้มาตั้งแต่ปี 36 จนถึงวันนี้เขาก็อยู่ระหว่างการดำเนินการกันแต่คุณกลับมาเปิดประเด็นกันในเรื่องนี้ทั้งที่ความชัดเจนยังไม่ปรากฏแล้วก็พยายามจะพูดถึงการเพิกถอนโฉนดอยู่ตลอดเวลาผมเรียนถามว่าคุณมาเพื่อเศรษฐกิจของเราหรือคุณกำลังจะมาทำลายพื้นที่นี้ต่างหากนี่คือประเด็นที่เป็นข้อสงสัย
นี่เป็นประเด็นที่ทางด้านของฝั่งนะครับสนามกอล์ฟก็ตั้งข้อสังเกตว่าการมาของคุณธนดลซึ่ง ความขัดแย้งมันเกิดระหว่างหน่วยงานนะครับคุณธนดลก็พูดเองว่าคุณครอบครัวของคุณอนุทินหรือว่าการได้มาที่ดินสนามกอล์ฟเนี่ยได้มาโดยถูกต้องแต่ก่อนจะได้มาโดยถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีปมเรื่องของ นิคมนะก็คือตอนนี้สังกัดกระทรวงพม.หรือว่ากรมที่กำกับดูแลกรมพัฒนาสังคมนะครับและทางด้านของกระทรวงเกษตรก็คือสปก.มาบอกว่าทับซ้อนกันแต่วันนี้ไม่ได้ไปแก้ปัญหาเรื่อง2หน่วยงานนี้ที่ทับซ้อนแต่เรื่องที่จะมาแก้ปัญหาก็คือมาที่ที่เป็นสถานประกอบการและก็บอกว่าตรงนี้มันผิดตรงนี้มันผิดแล้วมันต้องเพิกถอนแต่ในมุมของฝั่งทนายความก็บอกว่านี่มันคือบริษัทนะที่เขาทำธุรกิจและก็ได้มาซึ่งเอกสารอย่างถูกต้องกลับกลายเป็นว่าคุณมาพูดแบบนี้ความเชื่อมั่นหรือผลกระทบหรือมันอาจจะส่งไปถึงเรื่องของคุณค่าของโฉนดที่ดินมันจะทำให้คุณค่านี้มันลดทอนลงบางคนเอาที่ดินนี่ไปขอค้ำประกันหรือว่าไปจำนองต่อสถาบันการเงินพอมาเจอข่าวแบบนี้เฮ้ยเอกสารสิทธิ์ของคุณเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่าและแบบนี้มันจะส่งผลกระทบถึงความเชื่อมั่นในอนาคตหรือไม่ คุณธนดลก็ลงในรายละเอียดการได้มาหรือประเด็นเรื่องของการทับซ้อนหรือนิคมออกพื้นที่แม้ในช่วงหนึ่งเนี่ยมติครม.สั่งให้ไม่สามารถจะขยายเขตพื้นที่ได้แล้วแต่ทางด้านของการนิคมก็ยังไปขยายเขตพื้นที่นี้ต่อจึงส่งผลให้การได้มาซึ่งนค3มันชอบหรือไม่ลองไปฟังว่าคุณธนดลพูดประเด็นเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
นี่เจอชัดเจนแล้วนะอย่างที่บอกว่าเนื่องจากมันเป็นเขตเนี่ยและอยู่ในเขตของสปก.เราก็ต้องทำเรื่องไปครับว่าเอกสารที่ได้มาเนี่ยออกมาจากไหนมาจากสค1ไหมมาจากนส3หรือมาจากนคถ้าออกจากนคก็เท่ากับว่าน่าจะออกโดยไม่ชอบเพราะนั้นก็ต้องว่ากันไปในเรื่องของการเพิกถอน
ถามว่าวันนี้คุณมาพูดถึงแต่เรื่องประเด็นเพิกถอนเราต้องเพิกถอนเอาโฉนดที่ดินกลับคืนไปผมไม่รู้หรอกเพราะว่าผมรู้แต่ว่าโฉนดที่ดินเนี่ยออกมาโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ประเด็นคือคุณจะเอาที่ดินที่มีผู้ลงทุนจำนวนมหาศาลไปปลูกเผือกปลูกมันเหรอนี่คือเรื่องที่เขาจะต้องคิดให้มากก่อนที่จะมาทำอะไรอย่างนี้ผมตำหนิเขาเรื่องเดียวคือตราบใดหน่วยราชการเขายังไม่ settle เขายังไม่ชัดเจนคุณไม่ควรพูดเพราะมันกระทบกับภาพรวมของทางเศรษฐกิจโดยรวมนี่หลายหมื่นล้านนะต่อปีที่เนี่ยแต่คุณสามารถทำลายมันภายในพริบตาด้วยคำพูดคุณว่าจะเพิกถอนคุณบ้าหรือเปล่าผมถามคำนี้ดีกว่า
อ๋อมันผมประเด็นทางการเมืองเนี่ยผมไม่อยากไปตอบเลยเอาประเด็นที่ว่าเราทำหน้าที่ในการยึดที่สปก.คืนให้กับสปก.อะไรที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้มันถูกต้องเท่านั้นเองสิ่งที่ผมทำเนี่ยสมัยคสช.ทำมาแล้วนะครับแต่มันแค่ไม่ได้ขยับผมแค่มา follow up ตามงานเท่านั้นเอง
ผมไม่มองเป็นการกลั่นแกล้งหรอกมันเป็นหน้าที่เขาด้วยคือใครมาอยู่ตรงนี้ก็มีหน้าที่แต่หน้าที่ของคุณต้องรู้จักคิดด้วยว่ามัน settle หรือยังมันใช่หรือยัง ขนาดหน่วยงานด้วยกันเองเขา 3-4 หน่วยงานเขาทะเลาะกันอยู่วันนี้เขายังไม่กล้าพูดเลยแล้วคุณเป็นใครอ่ะมาชี้อ่ะตรงนี้นี่เรื่องสำคัญยังเป็นเด็กอยู่เวลาคิดอะไรเนี่ยต้องคิดแบบผู้ใหญ่คิดนิดนึงเท่านั้นเนี่ยถ้าใช้สมองคิดเนี่ยจบเลย
คืออธิบาย ปล่อยทีละเสียงก็ไม่ชัดเจนให้ทั้งคู่ได้อธิบายนะครับในแต่ละส่วน ซึ่งพูดคุยในลักษณะที่ผมเชื่อว่ามันเชื่อมโยงท่านผู้ชมได้เห็นภาพ วันนี้ในมิตินะครับของคุณธนดลซึ่งรับมอบหมายรับภารกิจให้ไปตรวจสอบที่ดินสปก.เจ้าตัวก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้พุ่งเป้ามาที่สนามกอล์ฟของครอบครัวคุณอนุทินเพียงอย่างเดียวตอนเช้าก็ไปพื้นที่ตอนล่างมีทั้งรีสอร์ทมีทั้งร้านกาแฟมาอีกช่วงสายๆมาหน่อยก็ไปโอ้โรงแรมหรูบ้านหรูหลังละ50 ล้านก็ไปตรวจสอบมาแล้วแล้วก็ขึ้นมาข้างบนก็เป็นประเด็นก็คือเรื่องของสนามกอล์ฟวันนี้มันมีตัวที่งอกออกมาหรือว่ามันมีส่วนที่เกินออกมานี่เป็นสิ่งที่ไปตรวจสอบนะครับก็ตั้งคำถามว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ออกจนได้มาซึ่งโฉนดเนี่ยดำเนินการมาอย่างไรก็ไปทำให้ถูกต้องแต่ฝั่งของ ผู้ประกอบการที่เป็นตัวแทนของสนามกอล์ฟบอกว่าวันนี้ การที่จะได้มาซึ่งสนามกอล์ฟเนี่ยเขาไม่สามารถจะไปเอาที่ดินนค3หรือว่าที่ดินสปก.แล้วมาเดินหน้าในการออกเอกสารสิทธิ์แล้วไปออกเป็นโฉนดแล้วมาลงทุนหรอกวันนี้สิ่งที่เขามาเขาบอกว่ามาจากบริษัทที่มาร่วมลงทุนกันแต่ละคนก็จะไปหาที่ดินมาประกอบชัดเจนอยู่แล้วและมีการดูในส่วนของโฉนดมาซึ่งโฉนดที่ได้มาไม่มีการสลักหลังหรือไม่ได้มีการระบุว่าตรงนี้เป็นนค3นะเป็นนิดเป็นจุดที่ไม่สามารถจะออกโฉนดได้หรือมันมีประเด็นนะมันมีข้อร้องเรียนนะซึ่งเขาก็ไม่ได้มาแบบนั้นมันมาแบบเป็นโฉนดปกติเมื่อได้มานักลงทุนเห็นนะเมื่อมันเป็นพื้นที่ของการพัฒนาจากการที่ทำเกษตรแต่ว่าวันนี้ชุมชนเข้ามาอยู่เพราะเป็นที่การนิคมจากการที่มาสร้างตัวสร้างตนเองและก็ยกระดับในการมาซึ่งการทำประกอบธุรกิจนี่คือสิ่งที่ทนายความพูดนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี่คือทนายความพูดแล้วก็คุณธนดลพูดแต่ผมสรุปให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าในมิติของคนที่ทำธุรกิจการลงทุนก็คือพัฒนาพื้นที่วันนี้ปากช่องมันไม่ได้มีเพียงแค่สนามกอล์ฟตัดสนามกอล์ฟออกมันยังมีพื้นที่อื่นๆอีกมากมายที่พัฒนาหรือที่นำมาซึ่งเป็นแหล่งของการท่องเที่ยววันนี้สนามกอล์ฟก็เป็นอีกหนึ่งภาคของการทำธุรกิจตรงนี้เท่านั้นเองแต่ว่าการลงไปและการไปชี้บอกว่าวันนี้มันมีปัญหาเรื่องของ ที่ดินและหน่วยงานต้องไปคุยกันให้ชัดเจนแต่ทำไมทางฝ่ายสนามกอล์ฟบอกว่าคุณก็ทำไมไม่ไปจัดการเรื่องไอ้หน่วยงานที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณก็ไปประชุมกันที่กรุงเทพหรือเชิญหน่วยงานมาสิแต่คุณมาลงในพื้นที่แล้วก็มาชี้ตรงนี้มันเกิดผลกระทบกับพื้นที่และมันเกิดผลกระทบเรื่องของความเชื่อมั่นและการลงทุนในมุมมิตินี้เขาถึงว่าไปนักข่าวถามนะบอกว่าทางด้านสนามกอล์ฟเขาจะไปฟ้องร้องหรือเปล่า ทางเขาบอกว่าผมไม่ฟ้องร้องหรอกเพราะผมเป็นคนที่ได้มาซึ่งเอกสารสิทธิ์แต่ถ้ามันไม่ชอบมันไม่ถูกต้องหน่วยงานต้องไปทำให้มันถูกต้องที่สุดล่ะถ้าต้องเพิกถอนทำอย่างไรคุณชนินทร์บอกว่าผมยอมรับเคารพกฎหมายอยู่แล้วถ้าปลายทางต้องฟ้องร้องเข้าสู่ศาลปกครองหรือว่าฟ้องร้องพิสูจน์กันเมื่อต้องเพิกถอนจริงๆก็เพิกถอนผมก็ไปร้องในเรื่องของการเยียวยาตามสิทธิ์ที่ต้องได้ กรมที่ดินออกโฉนดโดยมิชอบก็ต้องมาเยียวยากับผู้ประกอบธุรกิจหรือที่อื่นๆที่ได้ผลกระทบแต่จะเยียวยาไหวหรือเปล่าเพราะว่ามีการพูดถึงตัวเลขเนี่ยประมาณพันล้านนะครับกับผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลที่เราให้ได้เห็นภาพของการลงพื้นที่วันนี้แต่ในมิติของคนที่เขาอยู่พื้นที่และที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการร้องเรียนเรื่องนี้แต่อย่างใดเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นว่าเมื่อหน่วยงานลงไปตรวจสอบแต่เขาก็พร้อมให้การตรวจสอบแหละก็ขอว่าให้ตรวจสอบด้วยความเป็นธรรมในทุกมิติก็แล้วกัน